จากตำนานบทเก่าสู่ตำนานบทใหม่ บันทึกหน้าต่อไป หุ่นพยนต์มนต์แรงครูสู่หุ่นพยนต์มนต์พลิกดวง หุ่นพยนต์มนต์แรงครูเป็นอีกหนึ่งหุ่นพยนต์ที่มีประสบการณ์เกิดขึ้นมากมาย ด้วยพิธีอธิษฐานจิตที่เข้มขลัง จากหลวงพ่อวิชัยโกวิโทวัดหัวเด่น เจ้าของตำรับตำรา หุ่นพยนต์มนต์พระการ และด้วยมวลสารที่อัดแน่นจัดเต็มของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จึงทำให้เกิดเรื่องอัศจรรย์ต่างๆ มากมายแล้วเกือบนับร้อยครั้ง สู่ตำนานบทใหม่ หุ่นพยนต์มนต์พลิกดวง ที่ยืนมวลสารเดิมของหุ่นพยนต์มนต์แรงครู และได้เพิ่มเติมมวลสารใหม่มากกว่า 100 ชนิด และพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสกข้ามปี พิธีปลุกเสกอย่างยาวนานมากกว่าเดิม รอติดตามกันได้ เปิดจองวันที่ 3 ธันวา ปีพศ 2568 ที่ช่อง100เรื่องพุทธคุณทาง YouTube